สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ก่อนที่จะมาดูส่วนผสมและวิธีการทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นเนื้อปลาดุกหั่นแว่นนะคะ ถัดมาก็มีน้ำมันพืชค่ะ พริกแกงผัดเผ็ดนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลนะคะ เครื่องสมุนไพรของเราก็จะมีมะเขือเปราะ พริกแดงหั่นเฉียง ใบกะเพรา พริกไทยอ่อน กระชายซอย พริกหยวกซอย แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปได้เลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกแกงผัดเผ็ดลงไปได้เลยค่ะ พอพริกแกงหอมนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาดุกลงไปผัดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะปลาดุกเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็ใส่พริกหยวกลงไปนะคะ ตามด้วยมะเขือเปราะค่ะ กระชายซอยนะคะ พริกไทยอ่อนค่ะ พริกแดงหั่นเฉียงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ ต่อไปก็ผัดให้เข้ากันค่ะ สีสันดูน่าทานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะผัดของเราก็สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเตรียมจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูผัดเผ็ดปลาดุกของเรานะคะ ก่อนจบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ